อ้าวโอเคนะครับ ก็อยู่ผมครับเคโรโรครับทุกคนครับ หลังจากผมหยุดคลิปทำคลิปไปนานนะครับผม ที่ผมหยุดไปไม่ได้เพราะชมทิ้ง map ไอ้นี่นะ คือผมไอ้นี่เว้ย ไปอีโวตัวละครอะและมันก็ครบหมดทุกตัวครับ ใช้เวลา สอง เดือนในการอีโวทุกตัวครับ วันนี้เราจะทำคลิปเกี่ยวกับอ่าสอนฟาร์มไอ้นี่นะ สปิริตหรือวิญญาณที่คนส่วนมากจะถามกันว่า พี่มันหายังไง ฟาร์มยังไง บางคนก็บอกว่าฟาร์มจิ๊กซอว์เออจิ๊กซอว์ไปสุ่มสุ่มตัวซ้ำอะไรก็ประมาณนี้ วันนี้เราจะมาเปิดเผยสูตรการฟาร์มสปิริตหรือวิญญาณกันนะครับ สูตรการฟาร์มนะครับผมใช้เวลาแค่ สอง เดือนในการเล่นแบบนี้ โดยที่ไต่จาก หนึ่ง ถึงเวล สี่ร้อย โดยที่ไอเนี่ยฟาร์มแบบเล่นไปเรื่อยๆแบบมันใช้มันใช้สปิริตโคตรเยอะ คือแต่ละวันฟาร์มนี่ก็ตกอยู่ประมาณหลายหลายพันอยู่ ขึ้นอยู่กับความขยันของคนนะครับ วันนี้เราจะมาพาหาวิธี เอ้ยไม่ใช่ดิ พาฟาร์มอัดสปิริต ซึ่งตอนนี้ผมเหลืออยู่ สามสิบแปด เพราะว่าผมเพิ่งอีโวตัวสุดท้ายไปเมื่อกี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อย วิธีที่หนึ่งครับ วิธีที่หนึ่งก็รู้ๆกันครับ ฟาร์มจิ๊กซอว์ครับ ฟาร์มจิ๊กซอว์โดยการใช้จิ๊กซอว์มาสุ่มสปิริต โดยที่หาตัวซ้ำในตู้แต่ละตู้ แต่ละตู้จะให้ไม่เหมือนกัน สีขาวห้า สีฟ้าน่าจะประมาณ สิบถึงสิบห้า ไม่ก็สีเหลือง แล้วก็สีแดงจะได้อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ ส่วนถ้าเป็นสีรุ้งก็จะได้เอหินไอ้นี่มา Regen Shard มาอีกทีหนึ่ง เป็นการเอาไป craft อะไรพวกนี้ นู่นนี่นั่น แล้วก็วิธีต่อมานะครับ วิธีต่อมาคือ วิธีทำ quest quest รายวันรายสัปดาห์ ก็เหมือนกันไปปั๊มจิ๊กซอว์แล้วมาสุ่ม อืม ก็มาทำ quest แต่ละ quest แล้วก็พวก Regen State ปั๊ม damage อะไรพวกนี้หา unit อัปเกรด unit ซ้ำอะไรพวกนี้ อัพเลเวล ก็จะเป็นการฟาร์มจิ๊กซอว์มาสุ่มตู้ อ่ะ มาสุ่มตู้ แล้วอีกวิธีที่คนไม่ค่อยรู้กันก็ หรือจะรู้กันแหละ เออ วิธีการมาปั๊ม ปั๊มในด่าน แต่ละด่าน ด่านแรกที่ผมจะแนะนำก็คือด่านฟริเซอร์ฟริเซอร์เนี่ยมันจะ drop เป็นฟริเซอร์ตัวสีแดงครับ มันจะอยู่ที่ อ่า มันจะเล่นง่ายหน่อย แค่เล่นของด่านแรกนะฟริเซอร์ไม่ใช่ด่านสองนะ ให้หาตัวซ้ำ มันจะอยู่ที่ มันจะมีโอกาสออกที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถั่ว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวก็จะอยู่ในระดับของ Legend นะ เอ้ยไม่ใช่ดิ ยู อาร์ อืม ซึ่งผมมันตัวเยอะเกินไป เลื่อนหายาก นี่ก็จะเป็นฟิสเตอร์นี่ แต่ว่าจะเป็นล่างหนึ่ง ปุ๊บใช่ไหม มันก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า วิญญาณ ซึ่งถ้าเราปลด Challenger หรือ Challenge มันจะอยู่ที่ประมาณตาละหนึ่งร้อย ถ้าเราดวงดีได้สี่ตัวซ้ำนะ อืม นี่คือวิธีหนึ่ง อีกวิธีต่อไปครับก็คือมาฟาร์มตัวละครซ้ำในด่าน อ่า นารูโตะนะครับ อ่า ก็จะไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันโอกาส drop มันน้อย น้อยมาก แต่ก็พอได้อยู่ มันจะมีแค่ไอตัวไอผู้ชายใส่หน้ากากก็จะอยู่ที่ ประมาณสิบห้า สิบห้าวิญญาณนะครับ แล้วก็ไอตัวไอ้นี่ ไอผ้าปิดปากก็จะอยู่ที่ประมาณยี่สิบห้านะ โอกาส drop ก็ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะ มันจะมีหนังสือมาซ้อนด้วย คัมภีร์นั่นแหละ เออ มาซ้อน อ่า ไอมาคิมานี่ผมไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าโอกาส drop น้อยมากเกินไปครับ ส่วนวิธีต่อมานะครับ อ่า วิธีต่อมานะครับ ก็จะเป็นการลงโซซิตี้ หรือ raid ไอควินซี่อ่ะ ควินซี่นี่โอกาส drop เยอะมากครับ มีแต่ตัวระดับสีทองนะ ที่ออกมาคือ เอส อาร์ ยู อาร์ แล้วก็ Secret แล้วก็ แอล อาร์ ครับ ซึ่งแต่ละตัวนี่จะ drop เปอร์เซ็นต์ drop ต่างกันครับ เป็นการฟาร์มนะ ด่านนี้จะฟาร์มโคตรดีอ่ะ อืม เป็นการฟาร์มหาวิญญาณนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็น อ่า Evil Pink Dungeon หรือ ไอจอมานบู ก็จะ drop สองตัวนี้ แต่ไม่ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะ เพราะว่า มันมีโอกาส drop ไอ้นี่ด้วย พวกหัวใจพวกอะไรพวกนี้ ถ้าดวงดีก็จะได้อยู่ ไอ้พวกเบจิต้าอะไรพวกนี้ เอาไปทำเบจิโต้นะ ต้องมาลง Evil Pink นะ แล้วก็ต้องหาตัวมาครับ อ่ะ คลิปของเราก็มีเพียงแค่นี้แหละครับ มัน ง่ายๆ แค่เรามาลงด่าน เก็บหาตัวละครซ้ำ แต่ถ้าจะให้แนะนำดีๆนะ ก็ มันจะมีไอ้จอมานบูกับ ไอ้ควินซี่อ่ะ ที่ผมจะแนะนำก็คือควินซี่ เพราะว่าควินซี่มัน มันโอกาสตกตัวละครนี่เยอะ แล้วก็สามารถทำได้หลายๆอย่าง อืม สามารถทำได้หลายๆอย่าง มีหัวใจให้ด้วย แล้วก็ของครับ ก่อนผมก็มาทำไอ้นี่แหละมาลงไอ้นี่หลายรอบอยู่ นะครับ โอเคครับผม ถ้าสงสัยหรือมีข้อข้องใจก็ คอมเมนต์ใต้คลิป มีอะไรสอบถามก็สอบถามได้ใต้คลิป หรืออยากให้ตามคลิปผ่านหออะไรก็ คอมเมนต์ก็ได้ครับ อ่า โอเคครับ ขอบคุณมากครับที่มารับชม ไปแล้ว